หลายคนอาจสงสัยว่า Frankenstein เป็นผีดิบที่น่าสงสาร มีชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย หรือจะเป็นผีดิบที่โหดเหี้ยม ดุร้ายกันแน่ เพราะพฤติกรรมอันแปลกประหลาดที่เกิดขึ้น ทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับผีดิบ แฟรงเกนสไตน์ กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันจนถึงปัจจุบัน
Would you like one of my flowers?
ตำนานผีดิบ แฟรงเกนสไตน์ อันที่จริงแล้ว แฟรงเกนสไตน์ ไม่ใช่ชื่อของผีดิบสุดขี้เหร่ที่มีน็อตโผล่ออกมาจากข้างศีรษะ แต่เป็นชื่อของนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่า วิกเตอร์ แฟรงเกนสไตน์ ผู้ที่ก่อร่างสร้างผีดิบแฟรงเกนสไตน์ขึ้นมา แฟรงเกนสไตน์ถูกสร้างขึ้นมาจากวิธีทางวิทยาศาสตร์ มีการผ่าตัดสมอง เปลี่ยนชิ้นส่วนของอวัยวะต่างๆ ตัดและเย็บไปทั่วทั้งตัว โดยเฉพาะรอยเย็บตามใบหน้าที่เป็นสาเหตุให้ผีดิบแฟรงเกนสไตน์มีหน้าตาที่ค่อนข้างอัปลักษณ์ และด้วยความที่หน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยแผล ทำให้เพิ่มความสยดสยองมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว แฟรงเกนสไตน์เป็นผีดิบที่มีวัตถุประสงค์ในการสร้างเหมือนผีดิบทั่วไป ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำตามคำสั่งของเจ้านาย มันเป็นผีที่มีกำลังมากมายมหาศาล สามารถทำงานได้ต่อเนื่อง แบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แม้จะไม่มีอาหารหรือเลือด พลังของมันก็จะไม่มีวันหมด อีกทั้งยังยิง ฟัน แทง ไม่เข้า แต่แท้ที่จริงแล้ว ผีดิบแฟรงเกนสไตน์ถูกสรรสร้างขึ้นมาจากแมรี่เชลลี่ เธอเป็นนักประพันธ์สาวสวยที่มีอายุเพียง ยี่สิบ ปี เป็นภรรยาของเปอร์ซี่เชลลี่ ซึ่งเป็นยอดกวีที่แต่งนิยายโรแมนติก และเป็นเพื่อนคนสนิทของท่านลอร์ดไบรอน ยอดกวีชื่อดัง เรื่องราวของแฟรงเกนสไตน์เกิดขึ้นอย่างบังเอิญ โดยสุดยอดกวีทั้งสามได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่ในช่วงเวลาที่ทั้งสามคนไปเที่ยว กลับมีภูมิอากาศอันแสนเลวร้าย ทำให้พวกเขาไม่ได้ออกไปชื่นชมดินแดนที่สวยงาม และต้องนั่งจับเจ่าอยู่แต่ในบ้านพักแทน ในระหว่างที่ไม่มีอะไรทำ ทั้งสามจึงชวนกันแต่งนิยายผีสยองขวัญกันคนละหนึ่งเรื่อง ซึ่งมีเพียงแมรี่เชลลี่เท่านั้น ที่สามารถแต่งนิยายเรื่องผีดิบแฟรงเกนสไตน์ขึ้นมาได้จนจบเรื่อง และตั้งแต่วันนั้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก นิยายเรื่องนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ส่วนในหนังสือที่แมรี่เชลลี่ได้ประพันธ์เอาไว้ เธอกลับเรียกผีดิบตัวนี้ว่า มอนสเตอร์ เดิมทีแฟรงเกนสไตน์ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นทาสรับใช้ แต่มาเปลี่ยนเป็นตำแหน่งที่สูงส่งในตอนหลัง ที่นิยายเรื่องนี้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์สยองขวัญ และเพื่ออยากให้ท่านบารอนแฟรงเกนสไตน์เป็นคู่ต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีกับท่านเคาท์แดรกคูล่า เนื้อเรื่องในภาพยนตร์จึงถูกดัดแปลงและต่อเติม จนแทบไม่มีเค้าโครงของเรื่องเดิมอยู่เลย เรื่องราวโกลาหลและวุ่นวายเกิดขึ้นที่กรุงเจนีวาราว สองร้อย ปีก่อน เจ้าของเรื่องราวอันพิลึกพิลั่นคือวิกเตอร์ แฟรงเกนสไตน์ เขามีน้องชายหนึ่งคนเกิดในครอบครัวของชาวสวีดิช เป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงและร่ำรวย ทำให้ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความสุขสบาย ในชีวิตของเขาจึงไม่มีอะไรที่ท้าทายความคิดและความสามารถของเขาเลย เพราะหากต้องการอะไรก็จะมีคนคอยหามาให้อยู่เสมอ แล้ววันหนึ่ง พ่อแม่ของเขาก็ได้รับอุปการะเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่ออลิซาเบธ พ่อแม่ของวิกเตอร์รักและเลี้ยงดูวิกเตอร์และอลิซาเบธมาเป็นอย่างดี ทั้งคู่เติบโตมาด้วยกัน วิกเตอร์เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเป็นชีวิตจิตใจ โดยเฉพาะหนังสือที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ในที่สุดชีวิตของวิกเตอร์ก็ต้องพบเจอกับการสูญเสียที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงสุดที่รักของเขาได้ตายจากไป จากนั้นแม่ของเขาก็มาจากเขาไปอีก เขาจึงพยายามคิดตลอดเวลาว่าอยากให้ทุกสิ่งที่ตายไปกลับฟื้นคืนชีพได้ จนกระทั่งเมื่อเขาเติบโตและมีโอกาสได้เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย อินโกสตัส และได้พบกับเฮนรี่ เคลวอล ที่เรียนวิทยาศาสตร์เคมีด้วยกัน วิกเตอร์และเฮนรี่สนใจเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติ ทั้งสองต้องการจะไขปริศนาลับเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ที่ยังไม่มีผู้ใดสามารถทำได้ พวกเขามีความหวังว่าสักวันจะสามารถชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นคืนชีพกลับมาได้อีกครั้ง จนวันหนึ่ง อาจารย์ให้ลองผ่ากบ วิกเตอร์ก็ทดลองผ่าและใช้กระแสไฟฟ้าช็อตกบในน้ำจนฟื้น เขาดีใจมากและเริ่มคิดที่จะทดลองกับคน วันทั้งวัน วิกเตอร์เฝ้าแต่ทดลอง พยายามหาวิธีที่จะทำให้คนตาย ฟื้น วิกเตอร์ไปที่หลุมฝังศพ ขุดเอาชิ้นส่วนต่างๆของคนตาย มาเย็บประติดประต่อเป็นตัวคน และตั้งชื่อมันว่า แฟรงเกนสไตน์ และคืนนั้นฝนตกหนักมาก พร้อมกับมีสายฟ้าแลบตลอดเวลา วิกเตอร์ขึ้นไปบนหลังคา และใช้สายล่อฟ้าส่งตรงมายังแฟรงเกนสไตน์
It's moving. It's alive. Oh, it's alive. It's alive. It's alive. It's alive.
ตอนแรกวิกเตอร์คิดว่าคงจะล้มเหลว เขาจึงออกจากห้องพักไป และเมื่อกลับมาอีกครั้ง ก็ไม่พบซากผีดิบตัวนั้นแล้ว หลังจากนั้นไม่นานนัก วิกเตอร์ก็ได้รับข่าวร้ายเมื่อวิลเลียม แฟรงเกนสไตน์ น้องชายของเขาถูกฆ่าด้วยการบีบคอจนตาย ผู้คนต่างโทษว่าเป็นความผิดของจัสติน มอริส พี่เลี้ยงคนสนิทที่อยู่ใกล้ชิดวิลเลียมมากที่สุด จัสตินกลายเป็นนักโทษที่ต้องรับความผิดที่ตนเองไม่ได้กระทำ แต่เพราะไม่มีหลักฐานใดมายืนยันได้ว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ มีแต่วิกเตอร์ที่มั่นใจว่าคนที่สังหารน้องชายของเขาต้องเป็นซากศพเดินได้อย่างแน่นอน วันเวลาผ่านไป วิกเตอร์ไม่เคยได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ของเขาอีกเลย จนวันหนึ่ง ขณะที่เขาไปพักผ่อนแถวเชิงเขามองบลัง มันก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้ง วิกเตอร์พยายามตั้งสติ พูดคุยกับมันเพื่อให้ได้รู้ถึงชีวิตและความเป็นอยู่ของมัน หลังจากที่เขาได้ชุบชีวิตมันขึ้นมา เจ้าผีดิบมันเรียกวิกเตอร์ว่าพ่อ มันได้เล่าให้นายผู้ให้กำเนิดมันฟังว่า ในคืนนั้น ตอนที่มันฟื้นขึ้นมา มันไม่เจอใคร มันจะออกไปตามหาวิกเตอร์ เพราะคิดว่านายของมันทิ้งมันไป แต่ก่อนไปมันได้หยิบไดอารี่เกี่ยวกับการทดลองและเรื่องราวต่างๆ ที่วิกเตอร์จดบันทึกไว้ ติดตัวออกเดินทางไปด้วย เจ้าผีดิบอ่านทุกอย่างในไดอารี่ จนมันมีความรู้และปฏิบัติเหมือนมนุษย์ มันเล่าว่าช่วงเวลาที่มันได้ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก เดินไปที่ไหน ผู้คนก็แตกตื่น วิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง ซึ่งมันไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนจึงมีปฏิกิริยาเช่นนี้กับมัน มันได้ช่วยชีวิตเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังจะจมน้ำ แต่สิ่งที่มันได้รับเป็นการตอบแทนก็คือ พ่อของเด็กคนนั้นเอาปืนไล่ยิงมัน มันหนีกระเซาะกระเซิง ไปเจอกับเด็กคนหนึ่งที่มีหน้าตาน่ารัก มันบอกว่ารู้สึกผูกพันกับเด็กคนนี้เหมือนกับที่รู้สึกกับวิกเตอร์ที่เป็นนายของมัน มันรู้สึกอยากกอด แสดงความรักต่อเด็กคนนั้น แต่เนื่องจากมันควบคุมแรงของมันไม่ดีพอ ทำให้แรงกอดกลายเป็นแรงบีบรัด ส่งผลให้เด็กที่น่ารักคนนั้นสิ้นใจตาย และเป็นที่มาของการเสียชีวิตของวิลเลียม น้องชายของวิกเตอร์ เจ้าผีดิบได้ขอร้องนายของมันให้สร้างเพื่อนหญิงให้อีกหนึ่งตัว มันสัญญาว่าจะพาคู่รักของมันไปอยู่ในป่าทึบที่ไม่มีใครเข้าไปได้ และจะไม่มีใครได้เห็นหน้ามันอีก วิกเตอร์ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดของเจ้าผีดิบ ก็ตัดสินใจตกลงที่จะทำตามที่มันขอ เรื่องวุ่นๆทั้งหลายจะได้จบลง อีกทั้งสงสารที่มันต้องอาศัยอย่างโดดเดี่ยว วิกเตอร์และเฮนรี่จึงได้กลับไปรวบรวมซากศพอีกครั้ง ในการทดลองในครั้งที่สอง ยังดำเนินไปไม่ถึงไหน ทั้งสองก็รู้สึกว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ อาจจะสร้างปัญหาให้กับคนอื่นอีกมากมาย พวกเขาจึงหยุดสร้างผีดิบตัวที่สอง การหยุดสร้างผีดิบของวิกเตอร์และเฮนรี่ทำให้เจ้าผีดิบรู้สึกแปลกใจมาก มันพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้นายของมันสร้างคู่รักแสนสวยให้เสร็จ แต่ไม่ว่ามันจะทำอย่างไร พวกเขาก็ไม่ยอมที่จะทำงานต่อ ทำให้เจ้าผีดิบโกรธมากที่คำขอร้องของมันไม่เป็นผล มันจึงได้กล่าวอาฆาตแค้นวิกเตอร์เอาไว้ว่าเมื่อใดที่เขาแต่งงานหรือมีคู่ มันจะกลับมา หลังจากนั้นมันก็หลบหนีไป วิกเตอร์และเฮนรี่ได้ย้ายหนีเจ้าผีดิบไปอยู่ที่อื่น แต่ก็ไม่สามารถหนีมันพ้น เฮนรี่เป็นผู้เคราะห์ร้ายคนแรก เขาถูกเจ้าผีดิบฆ่าจนเสียชีวิต เจ้าผีดิบได้ให้บทเรียนบทแรกกับวิกเตอร์ เพราะเมื่อมันต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว นายของมันก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเช่นกัน วิกเตอร์จมอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจที่เฮนรี่เพื่อนรักของเขาต้องมาตาย เพราะสิ่งประดิษฐ์ที่พวกเขาสร้างมันขึ้นมา พ่อของวิกเตอร์อยากให้วิกเตอร์เริ่มต้นชีวิตใหม่กับอลิซาเบธเด็กที่พ่อแม่วิกเตอร์รับมาอุปการะตั้งแต่เด็ก เมื่อทั้งคู่แต่งงานกัน โดยไม่ได้ปริปากบอกใครว่าจะไปฮันนีมูนที่ไหน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเจ้าผีดิบได้ออกเดินทางตามทั้งคู่ไปติดๆ เมื่อถึงที่พักวิกเตอร์ก็ยังมีความหวาดระแวงอยู่ตลอด ผีดิบพยายามหลอกล่อให้วิกเตอร์ออกจากที่พัก ในคืนที่ควรจะเป็นคืนแห่งความสุขของวิกเตอร์ เขากลับพบความทุกข์ทรมานอย่างที่สุด เขาทิ้งอลิซาเบธไว้ที่ห้อง เจ้าผีดิบใช้โอกาสนี้เข้าไปในห้องและฆ่าอลิซาเบธจนตาย เท่านั้นยังทำให้วิกเตอร์ปวดใจไม่พอ เมื่อพ่อของวิกเตอร์ได้รู้ข่าวว่าอลิซาเบธตาย เขาก็ช็อกและตายตามเธอไป วิกเตอร์ทำใจกับการสูญเสียคนที่เขารักไม่ไหว จึงตัดสินใจนำร่างไร้วิญญาณของอลิซาเบธไปปลุกชีพ ค่ำคืนแห่งความบ้าคลั่งได้สิ้นสุดลง พร้อมการเกิดใหม่ของอลิซาเบธ เธอฟื้นขึ้นมาโดยไร้ซึ่งความทรงจำใดๆ ในขณะที่วิกเตอร์พยายามฟื้นคืนความทรงจำให้กับอลิซาเบธ เจ้าผีดิบก็ปรากฏตัวขึ้น มันมาเพื่อรับเจ้าสาวของมัน วิกเตอร์และเจ้าผีดิบต่างไม่ยอมแพ้ซึ่งกันและกัน สุดท้ายอลิซาเบธก็เริ่มจำเหตุการณ์ได้ เธอเริ่มหวาดกลัวและสติแตก เมื่อพบว่าตนเองกลายเป็นผีดิบไปแล้ว เธอจึงฆ่าตัวตายด้วยการเผาร่างตัวเอง เปลวเพลิงได้ลุกโชนและทำลายทุกสิ่งที่วิกเตอร์รักจนเหลือแต่เถ้าถ่าน ตอนนี้วิกเตอร์สูญสิ้นทุกอย่าง สิ่งเดียวที่เขาเหลือก็คือเจ้าอสูรที่คอยติดตามเขาไปดุจเงาตามตัว วิกเตอร์จึงตัดสินใจแล่นเรือไปยังขั้วโลกเหนือด้วยความหวังอย่างเต็มเปี่ยมว่าเจ้าผีดิบจะไม่มีวันตามหาเขาเจออย่างแน่นอน แต่แล้วดินแดนแห่งใหม่นี้เองกลับกลายเป็นสุสานสำหรับเขา อากาศที่หนาวเหน็บทำให้ร่างกายของวิกเตอร์ที่อ่อนแออยู่แล้วกลับเจ็บป่วยลง สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถต่อสู้กับธรรมชาติที่หนาวเหน็บได้ วิกเตอร์เสียชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยว หลังจากนั้นไม่นานเจ้าผีดิบก็ตามหานายของมันเจอ แต่ไม่ทันมันไม่สามารถจะตามนายของมันไปได้อีกแล้ว การตายของวิกเตอร์ทำให้เจ้าผีดิบเสียใจมากที่นายของมันทิ้งให้มันใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนโลกใบนี้ ทั้งที่สร้างมันขึ้นมาแต่กลับทิ้งมันไป การที่มันเฝ้าติดตามวิกเตอร์นั้น มันแค่ต้องการให้เขารักและปราณีมันบ้าง เพราะในโลกนี้คงมีเพียงแค่นายของมันเท่านั้นที่ไม่กลัวมัน เจ้าผีดิบนำร่างของวิกเตอร์ไปเผา มันยืนมองร่างของมนุษย์ที่เป็นผู้สร้าง เป็นพ่อ และเป็นศัตรูของมัน ค่อยๆถูกเปลวไฟทำลายไปอย่างช้าๆ ในที่สุดมันก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในกองเพลิงที่ลุกโชนนั้น เพื่อทำลายความทุกข์ทรมาน และความโดดเดี่ยวที่เป็นเหมือนคำสาปนี้ไปให้สิ้นซาก เสียงโหยหวนของเจ้าอสูรดังก้องไปทั่วบริเวณ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงแห่งความเจ็บปวด แต่เป็นเสียงแห่งความดีใจที่โศกนาฏกรรมของมนุษย์ ผู้ท้าทายพระเจ้าและบุตรปีศาจของเขาได้สิ้นสุดลง เรื่องราวของแฟรงเกนสไตน์ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ การ์ตูน นิยาย มาหลายยุคหลายสมัย แต่ที่ดูจะติดตาตรึงใจพวกเรามากที่สุด คือเวอร์ชันภาพยนตร์ที่ออกฉายในปี พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด และอีกเวอร์ชันที่คอหนังยกให้เป็นหนังแฟรงเกนสไตน์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด คือภาพยนตร์เรื่อง Mary Shelley Frankenstein ที่ออกฉายเมื่อปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยได้นักแสดงคุณภาพอย่างโรเบิร์ต เดอ นีโร มารับบทเป็นเจ้าผีดิบ เคนเนธ บรานาแสดงเป็นวิกเตอร์ แฟรงเกนสไตน์ และเฮเลนา บอนแนมคาร์เตอร์ เป็นอลิซาเบธ
She's beautiful.
และล่าสุดกับการนำเจ้าผีดิบมาตีความใหม่ในภาพยนตร์ ไอ แฟรงเกนสไตน์ ที่ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบสี่
Alone. Bad. Friend. Good.
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืดในตอนต่อไปกันนะคะ